ส่วนนี้แล้วโรงพยาบาลเราเองเนี่ยเราก็มีเรื่องของการที่จะพร้อมที่จะดูแลสุขภาพอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับมีทีมแพทย์มีห้องผ่าตัดขนาดใหญ่ขนาดเล็กและมีเทคโนโลยีนวัตกรรมมารองรับเราก็มองว่าการพอเรามาจับมือร่วมกันเนี่ยเราสามารถจะให้บริการประชาชนไม่ใช่แค่ที่โรงพยาบาลเราสามารถจะขยายขอบเขตไปอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือสถานีบริการปั๊มน้ำมันหรือที่ต่างๆซึ่ง step แรกที่เราดำเนินการตอนนี้ก็คือเปิดที่สาขาสยามพารากอนนะครับแล้วก็จะเปิดในสิ้นเดือนนี้นะครับโดยที่อันนี้จะเป็นต้นแบบที่พอเราทำเปิดบริการร่วมกันนะครับกับ M Mind Clinic เนี่ยเราก็จะมีการที่จะเตรียมแผนในการเปิดสาขาต่อๆไปนะครับตามห้างสรรพสินค้าตามจุดอื่นๆนะครับในปลายปีนี้นะครับแล้วก็ในปีหน้า แล้วก็ส่วนที่จะเป็นมีเรื่องของตึกเองเนี่ยเราก็มีตึกของสหไทยที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองซึ่งเป็นอาคารสิบห้าชั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ wellness แล้วก็การฟื้นฟูการดูแลสุขภาพฟื้นฟูต่างๆนะครับหรือรวมถึงแลบเฉพาะทางซึ่งตรงนี้ก็จะมี partner ที่เป็น Bangkok Anti-Aging Center เนี่ยเข้ามาช่วยกันเติมเต็มนะครับนำความเชี่ยวชาญตรงนี้เข้ามาแล้วก็จะดูว่าเราก็สามารถที่จะขยายไปที่โครงการตามจุดต่อๆไปได้นะครับอันนี้ก็จะมีแผนไม่ว่าจะในปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีตามที่ หัวหินนะครับที่ภูเก็ตนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะ partner ของเราอาจจะช่วยเสริมได้นะครับเชิญนะครับทาง คุณดำรงศักดิ์
ก็ความร่วมมือกันเนี่ยนะเนื่องจากว่าทางกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรีก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ เรื่องของโรงพยาบาล และก็เรื่องการวงการแพทย์เนี่ยมานานแล้วใช่ไหมครับเราก็มาเติมเต็มจากการที่เราเนี่ยเป็น expert ทางด้านของการให้บริการทางด้าน wellness เรื่อง anti-aging ที่เป็น stand alone นะครับเราก็ ความร่วมมือระหว่างกันเนื่องจากทางธนบุรีกรุ๊ปเนี่ยก็มีเรื่องของ infrastructure ที่ค่อนข้างพร้อมนะครับพอมาร่วมมือกันก็สามารถที่จะขยายต่อยอดนะครับเอาโน้ตฮาวระหว่างกันมาพัฒนาการให้เกิดนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ดีที่สุดต่อไปเพื่อทั้งในเรื่องของตลาดสุขภาพคนไทยเองรวมถึงตลาดสุขภาพของชาวต่างประเทศต่างชาติซึ่งเป็น medical tourism เข้ามาในประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ
ครับคุณไมค์ครับ
ค่ะ ในส่วนของ Aesthetic และ Surgery นะคะก็เอออันนี้ก็เป็นความร่วมมือกับ M I Clinic แล้วก็โรงพยาบาลธนบุรีนะคะซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยโอ้โหมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในเรื่องของการดูแลด้านการแพทย์นะคะแล้วก็มีมาตรฐานที่เรียกว่า above standard คือเหนือมาตรฐานนะคะในการดูแลแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะวันนี้นะคะเราได้มาร่วมมือกันนะคะแน่นอนนะคะย่อมเกิดสิ่งที่ ตื่นเต้นในเมืองไทยแน่นอนนะคะในเรื่องของ องค์การอุตสาหกรรมนะคะในเรื่องของความงามในเรื่องของ ศัลยกรรมด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะต่างชาติอะค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราหรือประเทศจีนเนี่ยชอบมาทำศัลยกรรมที่ประเทศไทยอย่างมากๆนะคะแต่ทีนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องให้ผลงานเนี่ยไปที่ประจักษ์มากยิ่งขึ้นที่จะทำให้คนต่างชาติเนี่ยเชื่อถือและยอมรับนะคะทางการแพทย์ไทยโดยที่เรา มีสถานที่ก็คือโรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็การร่วมมือแล้วก็ support ในทุกๆด้านนะคะที่จะทำให้วงการศัลยกรรมความงามเนี่ยค่ะเข้มแข็งนะคะแล้วก็โดดเด่นขึ้นไปอีกนะคะและในส่วนของสยามพารากอนเองนะคะก็เรียกว่าเป็นต้นแบบนะคะที่คุณไมค์กำลังจะทำในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของ wellness ที่แตกต่างออกไปอีกระดับหนึ่งค่ะก็คือเราใช้ know how wellness ของประเทศเกาหลีนะคะเข้ามานะคะซึ่งจะสร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งประชาชนทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่ชื่นชอบเกาหลีนะคะแต่เราก็ผสมผสานนะคะใน wellness ของพารากอนค่ะก็ยังมีนวดแผนไทยด้วยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ต่างชาตินะคะที่ระดับนานาชาติก็ยัง เรียกว่าชื่นชอบนะคะในเรื่องของการบริการนะคะในเรื่องของ wellness ที่เป็นแพทย์แผนไทยของเรานะคะจริงๆอะ wellness มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆเลยค่ะทั้งทั้งข้างในทั้งข้างนอกทั้งจิตวิญญาณนะคะอันนี้เราก็จะเป็นแผนต่อไปเนี่ยถ้าเรา ทำเรียกว่าสำเร็จนะคะในเรื่องของ เป็นแพ็กเกจนะคะเรียกว่าเป็น โน้ตฮาวที่เรียบร้อยนะคะเรียกว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะแล้วก็ ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะขยายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะทั่วไปนะคะซึ่ง ตรงนี้จะเป็นข้อดีนะคะตรงที่เรื่องของการการบริการนะคะเนื่องจากว่าเรามีโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ support นะคะจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็คนทั่วโลกได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ กลุ่มเป้าหมายเบื้องต้นเนี่ยค่ะสัดส่วนเราจะเป็นคนไทยหรือในต่างชาติมากกว่ากัน กลุ่มเป้าหมาย
คือต้องบอกว่าคือถ้าในตัวของ โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองเองแล้วเนี่ยเราเองอ่ะเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อคือต้อง ต้องต้องมองอย่างนี้ว่าเราก็ขยายไปทุกภูมิภาคใช่ไหมครับเชียงใหม่ก็มีภูเก็ตก็มี ตรงหัวหินก็มีเนี่ยแล้วก็เหล่านั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีนักท่องเที่ยวเราก็มองว่า medical tourism กำลังโตในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับ เรื่องเหล่านี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทาง ผมก็มองว่าในกลุ่มคนไทยเองตอนนี้ก็มีความตื่นตัวค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สนใจที่จะมาดูแลสุขภาพเราก็มองว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยบวกกับเทคโนโลยีที่เรามีไม่ว่าจะไปอยู่จุดไหนจังหวัดไหนสามารถที่จะปรึกษาแพทย์ผ่านทางไกลได้ด้วยเช่นกันนะครับในด้านพวกนี้เช่นกันเดียวกันเลยไม่จำเป็นว่าต้องรอเจ็บป่วยก็สามารถที่จะปรึกษาเรื่องโภชนาการเรื่อง aesthetic ว่าอยากทำนู่นทำนี่เรื่อง anti aging ได้หมดเลย